Three, two, one.
ถ้ามีเงินช่วยเราก็น่าจะเบาตัวนะ ใครมีกำลังในการตัดอ้อยก็ตัดให้มันดีๆนะ อันนี้ก็ก็เรื่องที่หนึ่งนะ ร้อยยี่สิบบาท เร็วสุดสิ้นเดือนนี้ ช้าสุดก็ไม่น่าจะกลางกลางเดือนตุลา ถ้าพรุ่งนี้เข้าประชุมใช่ไหมถ้าไม่เข้าประชุมก็ ตัวแทนชาวไร่อ้อยก็จะไปคุยกับ น่าจะคุยกับนายกนะ รักษาการนายกประวิตรก็ก็คุย
ดังนั้นก็จะทำให้ รถเคสเนี่ยเป็นรถที่ถือว่าตอบโจทย์กับชาวไร่ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั่วโลกเลยนะครับเรามียอดจำหน่ายเยอะสูงสุดในโลก มีสาขาทั่วโลก นะครับมันก็จะเหมือนกับว่าสร้างความมั่นใจให้ กับบริษัทผมด้วยเพราะผมเป็นตัวแทนของเคสใช่ไหมครับ อย่างที่บอกครับเราต้องเอาภารกิจของเราคือเราต้องเอา ของที่ดีที่สุดให้กับชาวไร่แล้วต้องไม่เป็นเศษเหล็ก แล้วต้องได้กำไรสูงสุด ตามอย่างที่นักเรียนเคยไปเรียนที่โรงเรียน NKS มานะครับโรงเรียน NKS จะต้องบอกว่าทุกอย่างชาวไร่อ้อยต้องได้กำไรสูงสุดดังนั้นการเลือกรถตัดอ้อย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะอย่างที่อาจารย์พลดอนท่านบอกคุณทำอ้อยดียี่สิบตันแต่คุณทิ้งไว้ในไร่สักห้าตันอย่างเงี้ย ถูกไหมครับแทนที่คุณจะได้กำไรสูงสุดคุณก็ไปทิ้งไว้ในไร่ เป็นเพราะว่ารถตัดอ้อยไม่มีคุณภาพ อันนี้ก็ทำให้เราขาดทุน บางแปลงเราได้สิบตันอยู่แล้วเรียกว่าหมิ่นจากกำไรหรือขาดทุนมาดี ทิ้งไว้ในไร่สักสามสี่ตันขาดทุนเลยทีนี้เอง เพราะรถไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นวันนี้ เค ซี เอ นะผมขออนุญาตพูดในนาม เค ซี เอ เราเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชาวไร่อะไรบ้าง นะครับที่เป็นประโยชน์ วันนี้ผมมีอาจารย์สมานซึ่งเก่งมากๆในเรื่องของการแนะนำรถการซ่อมบำรุงอันนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะ ใน Southeast Asia เนี่ยก็คือทางเอเชียทั้งหมดเนี่ยอาจารย์นี่มือหนึ่งเลยเรื่องความรู้ ของการใช้รถการซ่อมรถ รถไฟฟ้าเป็นยังไงทำไมมันถึงซ่อมยากอาจารย์ซ่อมได้ทุกเรื่องซ่อมได้ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะรถเคสรถไถนิวฮอลแลนด์อาจารย์ก็สามารถแนะนำการซ่อมได้จริงๆไฟฟ้าไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวหลายท่านอาจจะโอ้โหไปซื้อรถตัดอ้อยแล้วมันต้องไม่มีไฟฟ้านะจริงๆอ่ะเราเข้าใจผิดเขามีไฟฟ้ามาทำให้เราใช้รถง่ายขึ้น ซ่อมง่ายขึ้นไม่ใช่ซ่อมยากซ่อมง่ายขึ้นแต่เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจเดี๋ยววันนี้อาจารย์สมานนะครับจะแนะนำให้เราใช้ระยะเวลาสั้นๆแค่ ยี่สิบนาที นะครับ อธิบายหัวใจบางส่วนให้นะครับแต่ถ้าจะเอาลึกๆต้องสักสองวัน นะครับวันนี้เรามีแค่ยี่สิบนาทีก็ไม่เป็นไรยี่สิบนาทีอันนี้ก็ถือว่าถ้าทุกคนตั้งใจ ฟัง ก็จะได้ความรู้ยี่สิบนาทีเนี้ยอย่างเต็มที่แล้วมันจะเป็นตัวเลือกให้เราว่าเราควรจะเดินไปทางไหน นะครับการซื้อรถตัดอ้อย เรามีจุดยังไงในการเลือกซื้อรถตัดอ้อยบ้าง อ่ะขอคำไหนใครช่วยตอบหน่อยสักหนึ่งคนเดี๋ยวมีหมวกให้ มีจุดอะไรบ้างในการเลือกซื้อรถตัดอ้อย เราจะซื้อรถตัดอ้อยเราเลือกอะไรอ่ะข้างหลังครับ พื้นที่อ่ะมาหนึ่งใบ อ่ะอีกคนนึงเลือกซื้อจากอะไรครับรถตัดอ้อย เรามีวิธีการเลือกซื้อรถตัดอ้อยจากอะไร ข้างหลังครับ ราคาเอาตามไปอีกหนึ่งใบอ่ะอีกคนนึงเหลืออีกใบหนึ่ง
ไปนู่นแล้วครับของรางวัลไปข้างหลังแล้วครับยกมือนะครับอ่าด้านนี้ครับตรงกลาง
ครับครับคุณลุงเชิญครับ
ตรงกลางครับ
อะไรนะ อ๋อครับโอเคครับขอบคุณมากครับก็อันนี้ก็จะเป็นจุดเล็กๆในการเลือกซื้อรถตัดอ้อยแต่ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่ง การซื้อรถตัดอ้อย จุดหนึ่งที่อยากให้เลือกให้คิด ซื้อแล้วมันอยู่กับเราตลอดชีวิตไหม อยู่กับเราตลอดชีวิตไหมครับ ตลอดชีวิตดังนั้นสิ่งที่ ช่วยเราประหยัดเงินหรือจะมาผลาญเงินเรา อันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ มันอยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับอย่าลืม เราชีวิตนี้เรายังต้องทำอ้อยนะลูกหลานเราก็ยังต้องทำ มันเข้ามาช่วยเรา ประหยัดเงินของเราหรือมาผลาญเงินเรา อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่ามองแต่ ราคา ถูกไหมครับเพราะมันอยู่กับเราตลอดชีวิตนะ ตอนซื้ออาจจะเหมือนว่าซื้อแล้วถูก แต่มาใช้แล้วโคตรแพง ถูกไหม แต่เราอาจจะซื้อรถแพงแต่มาใช้แล้วโคตรถูก อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวอาจารย์สมาน จะมาแนะนำแล้วเดี๋ยวผมจะปิดท้ายให้ว่าอะไรที่เรียกว่าโคตรแพงและโคตรถูกสุดท้ายเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับเรื่องของการจัดการเกี่ยวเรื่องของระบบไฟฟ้าที่รถแทรกเตอร์กับรถตัดอ้อยนั้นไม่ได้ต่างกัน นะครับในรถตัดอ้อยนะครับ เอ สี่พัน ของเรานะครับเป็นแบบ mechanic ก็คือรุ่นโบราณเลย ใช้ control control ด้วยกับมือนะครับคันโยกสายสลิงเข้ามาควบคุมการทำงานของ spool valve นะครับให้ spool valve เปิดปิดทางน้ำมันให้น้ำมันนั้นทำงาน อันนี้คือเป็นกลไกถอดประกอบปรับตั้งนะครับเป็นหน้าที่ของคนขับที่จะต้องเข้าใจ นะครับทีนี้คนขับจะต้องเข้าใจของตัวรถหนึ่งคืออะไรครับคนขับกับตัวรถต้องรู้ และรู้จักตัวรถก่อน นะครับสองนะครับคนขับจะต้องรู้จักแปลง นะครับที่เราจะนำรถราคาหลักล้านเนี่ยลงไปในแปลงนั้น ถ้าคนขับนะครับหรือเจ้าของรถไม่รู้จักทั้งสองตัว เตรียมตัวไว้เลยครับ นะครับความเสียหายเกิดขึ้น นะครับแล้วเงินในกระเป๋าของเราก็จะค่อยๆทยอยออกไป นะครับดังนั้นวันนี้ผม โฟกัสนะครับไปที่ตัวของกลไกนะครับที่เป็น mechanic
แล้ว ไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้ชาวไร่เป็นหนี้สินแล้วก็จ่ายค่าซ่อมเยอะมากๆนะครับก็โรงงานน้ำตาลก็เลยปรึกษากับทางนครสวรรค์สตีลเราซึ่งเรามีทั้งให้ความรู้เรื่องการปลูกอ้อยเรื่องการเตรียมดินเรื่องการเตรียมแปลง นะครับมีนวัตกรรมดีๆว่าอยากจะทำภารกิจ ในการลดต้นทุนให้กับชาวไร่อ้อย ให้ใช้รถตัดอ้อยที่มีประสิทธิภาพจะทำยังไง ซื้อมาแล้วไม่เป็นเศษเหล็กทำยังไง แล้วก็ได้ราคาที่ไม่แพงจนเกินไปอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเขาช่วยเหลือชาวไร่ ก็เลยร่วมกัน ตั้งเป็นบริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของ เคส นะครับซึ่งบริษัทเคสเองก็เป็นรถตัดอ้อยที่มีอายุเป็นร้อยปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งจะทำ